สวัสดีครับซัดเสียบเสาฟุตบอล Content คลิปนี้ชวนมาดูเอาอีกแล้วอย่างมันพ่ะย่ะค่ะมิโตมะจัดให้กันไปงามๆโอ้โหก็ยังร้อนแรงแผลงฤทธิ์กันได้เรื่อยๆเลยล่ะครับสำหรับไอ้หนุ่มวัยเบญจเพสซามูไรสายซิ่งวิ่งสับๆผู้นี้และล่าสุดกับผลงานอันสุดสะเดาเร่าร้อนที่สนองพระเดชพระคุณต้นสังกัดอย่างนกนางนวลไบรตันด้วยการจัดลูกบอลใส่พานถวายงานสวยๆให้เพื่อนร่วมทีมใส่สกอร์ไปได้แบบ2นัดติดต่อกันแบบนี้มันก็จะต้องถูกพระอกพอพระทัยเป็นของขวัญให้แฟนๆใจฟูกันอย่างไม่หยุดหย่อนกับฟอร์มที่ไม่แผ่วของเขากันแน่นอนล่ะครับยังไงเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มฮอตๆจนผืนหญ้าแทบจะไม่บรรลัยเกิดของเจ้าตัวกันสักหน่อยดีกว่าครับ มิโตมะได้จากกลางสนามครับมีโอลิเซ่ตามเป็นเงาเลยครับแล้วทะลุช่องเป็นเราช่องสิงคโปร์ไปที่มาสับๆขยับเขาวิ่งแล้วยิงซ้ายโอ้ยเรียบร้อยครับ คมกริบครับสลิมาจากทั้งคู่ที่ประสานงานกันดีสุดๆมาแต่ไหนแต่ไรครับแล้วดูช่องที่มิโตมะกับน้ำหนักที่ไหลมาโหแต่งคล่องๆของมาทีเดียวใส่ซ้ายหายเลยครับโอ้โห พุ่งเซฟจังหวะนี้เหมือนจะทันครับและปัดบางๆนิดหนึ่งแต่ไม่ไหวครับจากด้านหลังแล้วแทงมาสวยๆของไบตันครับมาดีเลยโอ้โหสับซอยลอยแรงแรงแซงมาแล้วครับถึงแล้วของมาซ้ายกับอีกทีที่ขวายอดย้อยคลอยมิโตมะไปอลิเตอร์โอ้โห ลูกมงจากแชมป์โลกอาร์เจนตินาครับโอ้โห แล้วเป็นทีเด็ดจากซามูไรคาโอรุมิโตมะที่หม่งชงขึ้นไปครับแม็กอลิเตอร์ขึ้นคนเดียวโล่งๆไม่ไหวแล้วครับลีดแห่งเอลเลนโรดก็โดนกันไปตามระเบียบครับมาอีกทางริมเส้นซ้ายครับจากเอตุบิยานสับตีนแตกยาวแหวกกระจุยของมิโตมะตีไฟเลี้ยวเปลี่ยนเลนเข้ากลางแล้วเรามามองอยู่แทงที่อลิสเตอร์โอ้โห แต่คราวนี้ยังไม่คมครับโอ้โหใส่โค้งออกไปอย่างน่าเสียดายผ่านล่วงเลยครับมิโตมะ ฝากสายออกไปที่มิโตมะแล้วติดเครื่องกระชากไปตัวสายมาหน้ากรอบคุกคิกคุกคิกแล้วเฮ้ย โอ้โหสกัดพลาดของลีเจ้าบ้านอยากกระลอนสันเข้าไปครับโอ้โหแล้วเป็นจังหวะเปิดบุกจากสมุไรเจ้าเดิมที่กระชากแล้วตวัดปาดมาโอ้โห เพื่อเบรกไขแล้วควายคืนของมิโตมะครับเล็งแล้วล็อกซ้ายหลุดไปแล้วตรงนี้ใส่ขวาโอ้ยข้ามคานไปอย่างเหลือจะเชื่อของมหาเทพวิบิคิอุสครับโอ้โห ก็นี่แหละครับผลงานฮอตๆ2แมตช์ติดของคาโอรุมิโตมะครับแม่ก็ถือว่าทดแทนการจากไปของเลอันโดทอสซาได้อย่างไม่ขาดตกบกพร่องเลยจริงๆครับพ่อหนุ่มซามูไรของเราส่วนทางด้านทอสซากับผลงานในต้นสังกัดใหม่อย่างจ่าฝูงอาร์เซนอลก็ถือว่ากระเส่าถิ่นลอนดอนไม่เบาเหมือนกันครับล่าสุดนั้นก็เพิ่งจะสร้างสถิติเป็นผู้เล่นคนแรกในพรีเมียร์ลีกที่สามารถทำแฮตทริกแอสซิสต์ได้ตั้งแต่ครึ่งแรกในฐานะทีมเยือนครับอีกทั้งยังติดทีมยอดเยี่ยม of the Week ประจำ matchday ที่ 27 อีกด้วยแล้วก็เรียกได้ว่าเขามีฟอร์มที่เข้าฝักไม่แพ้คาโอรุในช่วงนี้ที่ยังอยู่ที่บ้านเก่าของเขาอย่างไบรตันเลยทีเดียวครับและสำหรับคาโอรุเองนั้นล่าสุดก็พาไบรตันรั้งอันดับที่ 7 ของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกครับแต่ทว่ามีแต้มเท่ากับที่ 6 อย่างหงแดงที่เพิ่งจะโดนบ๊วยติดคอแล้วก็มาโดนมาดริดครับเปิดบ้านซานติอาโกเบอร์นาบิวเอาชนะพวกเขาไปได้อีก1-0ก็ถือเป็นการปิดกล่องครับ UCL ของพวกเขา และที่สำคัญก็ยังทำให้พวกเขาหมดลุ้นแชมป์ทุกรายการที่ลงแข่งขันทั้งสิ้นไปเป็นที่เรียบร้อยครับกลับมาที่คาโอรุครับโดยในฤดูกาลนี้ก็เป็นทั้งสิ้น20 นัดที่เขาได้ลงแผงฤทธิ์บนสังเวียนผืนหญ้าเวทีพรีเมียร์ลีกเมืองผู้ดีครับแล้วก็เป็นการใส่พานทำแอสซิสต์สวยๆให้เพื่อนไป4ครั้งซึ่งก็มาจาก2นัดล่าสุดแล้วก็เป็น2ลูกทีเดียวครับที่เขาลงโม่แข้งเจอกับลีดแล้วก็คริสตัลพาเลซนั่นเองแต่ก็ต้องมาเจอลูกไฟยิงตะบันโค้งๆของอารอนสันที่แก้ตัวได้หลังทำ own goal ทำให้ลีดของพวกเขารอดพ้นจากการแพ้คาบ้านณถิ่นเอลเลโรดไปได้ครับส่วนทางด้านแมตช์ล่าสุดที่เจอกับคริสตัลพาเลซนั้นก็กลายเป็นเดอะอีเกิลปราสาทแก้วของพลาสติกเอฟล่าครับอดีตแดนกลางตำนานปืนที่ยังควานหาใช้ไม่เจอเลยแพ้ต่อเนื่องมาตั้งแต่ต้นปีครับอาการหนักพอสมควรเลยทีเดียวโดยในแมตช์ล่าสุดครับพวกเขาก็โดนจุดโทษเจ้ากรรมจากฮาแลนด์ที่ซัดประตูที่28ของเขาบวกอีก1ลูกให้นำโด่งเป็นดาวซัลโวพรีเมียร์ลีกกันต่อไปครับก่อนจะไปโชว์โหดในกลางสัปดาห์ครับยิงยับ5ลูกส่งผลให้เรือใบถล่มไลซิกไปเละเทะ 7-0 เลยทีเดียวครับและทางด้านคาโอรุเองนั้นฤดูกาลนี้เขาก็ซัดไปแล้วทั้งสิ้น6ลูกครับก็ถือว่าไม่มากไม่น้อยกับฤดูกาลนี้ที่เขาเพิ่งจะขึ้นมาเป็นตัวหลักของทีมอย่างเต็มตัวแล้วก็กำลังฉายแววเปล่งแสงเป็นเพชรเม็ดใหม่แห่งแคว้นซักเซสครับยังไงก่อนจากกันไปผมรบกวนเพื่อนๆช่วยกดไลค์และกด Subscribe ติดตามช anel ของพวกเราเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมสักหน่อยนะครับนอกจากนี้ก็ยังมี Facebook และ TikTok อีกด้วยเช่นกัน search เลยซัดเสียบเสาฟุตบอล Content ขอบพระคุณที่รับชมและรับฟังจนจบสวัสดีสวัสดีครับ